อาดิดาสเหมือนกันนะมาอีกนะมาไม่จบนะว่าไนกี้สวยมากนะสีสดเลยนะสดใหม่กิ๊กเลยนะเบอร์หนึ่งแบบนี้แหละครับผมเบอร์หนึ่งนะมีโค้ดกันเยอะแยะเลยนะ
โอ้ แมนยู
แมนยูนะงานลิขสิทธิ์นะดูนะโคลัมเบียนะโคลัมเบียนะโอ้โหดู โคลัมเบียอีกป่ะ เป็นงานเกรดเอนะครับผม สวัสดีครับผมสวัสดีครับกันอีกรอบนะครับผมแจ็คเก็ตผ้าร่มนะครับผมสิ่งที่ทุกคนต้องการในช่วงนี้หน้าฝนหน้าหนาวนะต้องการช่วงนี้นะ 2,990 บาทป้าย Noble เบอร์1เกรด A งานป้ายเบอร์1เกรด A Noble ครับผม Noble นะผมจะตัดให้ดูกันตอนนี้เลยครับผมดูกันสดๆนะครับ ลองดูกันนะครับผมตัดให้ดูนะครับผมดูนะ ดูนะครับผมดูนะ นี่นะป้าย Noble ตัวนี้นะครับผมป้าย Noble ตัวนี้นะ Noble เบอร์1เกรด A นะ light zip with jacket ครับผม light zip jacket นะครับผมเป็นซิปหน้านะครับผมแจ็คเก็ต ดูกันนะครับผมตัวเลขนะผมบอกให้ตัวเลขก็โดนแล้วครับผมตัวเลขก็โดนแล้วนะไนกี้นะไนกี้สวยมากนะไนกี้สวยมากเลยนะ
โอ้ไนกี้ค่ะ
เห็นป่ะไนกี้สวยมากนะสีสดเลยนะสดใหม่กิ๊กเลยนะเบอร์หนึ่งแบบนี้แหละครับผมเบอร์หนึ่งนะของแท้นะครับผมของแท้นะแล้วสีสดดูในกล้องนะใหม่มากนะสีสดนะสดมากๆเลยครับ ดูตัวที่สองยังไม่จบครับอาดิดาสนะ
อาดิดาส อาดิดาส
ตัวที่สองอาดิดาสนะ 2,990 20 กว่าบาทได้ของแบบนี้นะ
ขอบ
ไม่ต้องเกรงใจหรือไม่ต้องกลัวนะครับผมว่าของได้ครบทุกชิ้นนะแล้วดูใหม่มากนะใหม่มากใหม่จริงๆนะใหม่จริงๆนะ ดูนะเดี๋ยวผมไปเร็วๆเลยนะเดี๋ยวไปเร็วๆเลยนะใหม่ทุกตัวเลยนะครับผมใหม่ทุกตัวเลยนะ
ขอบคุณค่ะ
สวยเวสที่ไซส์ไม่ใหญ่นะครับผมไซส์ไม่ใหญ่นะงานเวสไซส์ไม่ใหญ่นะรวมผ้านะครับผมใหม่ทุกตัวใหม่ทุกตัวต้นทุนแค่20
ไซส์ไม่ใหญ่จ้า
กว่าบาทเองนะ20 กว่าบาทต่อชิ้นนะ20 กว่าบาทต่อชิ้นนะครับผมใครอยากรับกระสอบใหม่บอกได้ครับผม20รับกระสอบใหม่บอกได้ใหม่มีค่าขนส่งนะ200 ถึง 300 บาทนะผมบอกให้นะ บอกไว้ก่อนนะครับผม200 ถึง 300นะรับกระสอบใหม่ไปรุ่นที่บ้านนะ ดูนะใหม่มากเลยครับผม ดูกันต่อครับตัวนี้ก็ใหม่นะสวยด้วยนะ โอ้งานแบรนด์นั้นย่อเยอะเลยนะครับ ผมจะไปไวๆเลยนะครับผมลูกค้ารับรีวิวแล้วนะครับผมเดี๋ยวผมจะให้ดูนะใหม่มากนะทั้งรวมทั้งแฟชั่นงานแบรนด์มาหมดนะแฟชั่นงานแบรนด์นะโอ้ตัวนี้ก็สวย
โอ
ตัวนี้
้
H&M นะตัวนี้ H&M นะ
มันสภาพใหม่เลยนะคะ ลูกค้าค่ะมันสภาพใหม่เลยนะคะ
ขายได้ทุกตัว
ขอบคุณนะคะ น้องโก้ขอบคุณค่ะทักแชทไปแล้วจ้ะได้ค่ะได้ค่ะคุณลูกค้าได้ค่ะเดี๋ยวเราตอบแชทให้นะคะ
เบอร์หนึ่ง
ขอบคุณนะคะ ที่รับกระสอบรีวิวขอบคุณค่ะ
สวยครับผมตัวนี้ก็นะแบรนด์นะแบรนด์สวยๆเลยนะ
เดี๋ยวเราจะ คุณกาเดี๋ยวเราส่งให้คุณกาวันนี้เลยนะคะ
โอ้ยตัวนี้แมนยูครับผมแมนยูนะงานลิขสิทธิ์แท้เลยนะโอ้โหแมนยูครับ
โอ้ โอ้
แมนยูนะวันก่อนสนั่นกันอะไรก็ไม่รู้นะ มีโพสต์กันเยอะแยะเลยนะ
โอ้ แมนยู
แมนยูนะงานลิขสิทธิ์นะงานลิขสิทธิ์นะลิขสิทธิ์แท้ด้วยนะดูลิขสิทธิ์แท้ด้วยนะไปทำราคากันเองนะไปทำราคากันเองนะครับผม ดูนะครับดูกันต่อนะดูกันต่อนะ
คุณกาทักแชทมาเลยนะคะได้ค่ะได้ค่ะ
ใครอยากรับกระสอบใหม่บอกได้ครับผมรับกระสอบใหม่นะ
รับกระสอบไปใช่เรารีวิวกระสอบที่สองก็เรารีวิวให้นะคะลูกค้า
เรารีวิวให้นะครับดูนะอาดิดาสเหมือนกันนะมาอีกนะมาไม่จบนะงานมาไม่จบนะ โอ้ยนี่ไนกี้ต่อ ไนกี้ต่อนะไนกี้ต่อนะ
ยาฮ
โอ้ดูนะ
ู
สวยๆทั้งนั้นเลยครับผมแล้วใหม่ทุกตัวนี่ Volcom นะนี่ Volcom นะเห็นป่ะโอ้ยมาเป็นชุดมาเป็นชุดเห็นป่ะมาเป็นชุด Volcom นะดูเห็นป่ะ Volcom นะดู โอ้โหอย่างสวยอ่ะอย่างสวยอ่ะ2,990 20 กว่าบาทเองนะต้นทุน20 กว่าบาทดูแต่ละตัวที่ได้ไปนะไนกี้อีกนะไนกี้อีกนะนี่ไนกี้นะผมไม่เดินแล้วนะผมไม่ดูเลย
ได้ค่ะเราส่งให้วันนี้เลยจ้ะคุณกาส่งให้วันนี้เลยนะคะ
อาดิดาสต่อดูดิเป็นชุดมาเป็น้ชุดมาเป็นชุดอาดิดาสมาเป็นชุด
โอ
โอ้ยอ่านแบรนด์มาเป็นเซตเลยนะ อ่านแบรนด์มาเป็นเซตเลยนะครับผมเนี่ย20 กว่าบาทเองนะ20 กว่าบาทเองนะได้ต้นทุนนะต้นทุน20 กว่าบาทได้แบบนี้เลยนะโอ้โหดูแล้วสวยๆทั้งนั้นเลยนะต้นทุน20 กว่าบาทนะสวยมากเลยผมไม่โกหกเลยนะเห็นกันอยู่นะตัดพร้อมกันนะตัดพร้อมๆกันนะสภาพใหม่แบบนี้นะครับผมหัวก็ออกเยอะนะหางก็สภาพดีนะขายได้กำไรอยู่แล้วครับผมต้นทุนก็น้อยด้วยนะครับผมถ้าสภาพดีแบบนี้นะครับแทบจะไม่ทิ้งนะต้นทุนมันน้อยอยู่แล้วนะครับผมต้นทุนมาไม่สูงมากนี่ก็ไนกี้นะเห็นป่ะโอ้โหไนกี้ก็มานะอาดิดาสมาเพียบนะครับผมไม่จบนะไม่จบนะเปิดแค่นิดเดียวนะได้หัวเป็นสิบสิบแล้วนะครับผมได้หัวเป็นสิบแล้วนะ มีแบรนด์เคิร์ดนะครับ ดูต่อนะเดี๋ยวผมให้ดูคร่าวๆนะตัวนี้ไนกี้นะเห็นป่ะโอ้โหไนกี้ก็อีกวะ โอ้โหมาเพียบเลยนะมาเพียบเลยนะโอ้โหกระสอบนี้ลั่นนะครับผมดูนะลั่นอีกแล้วนะ ดูนะราคา เฉลี่ยแค่20 กว่าบาทเองผมตีให้25 บาทนะ แล้วดูไนกี้ใหม่ๆนะแล้วดูไนกี้ใหม่ๆนะโอ้โห ไนกี้นะ ไนกี้แท้ด้วยนะดูนะ เดี๋ยวนะโลโก้มันอยู่ไหนผมรีวิวเดี๋ยวดูป้ายแล้วกันเมื่อกี้เห็นโลโก้อยู่นะ 2,000 นะครับผม 2,990 บาทครับผมอยากได้กระสอบใหม่นะครับผมอยากรับกระสอบใหม่นะตอนนี้สินค้าที่ผมมารีวิวตอนนี้นะผมขายแล้วนะมีคนรับแล้วนะครับผม ใครอยากได้กระสอบใหม่บอกมาได้ครับผมอยากได้กระสอบใหม่นะครับผม อยากได้กระสอบใหม่ add มาได้ครับ inbox เข้ามาได้เลยนะครับผม ค่าส่ง200ถึง300ครับผมค่าส่ง200ถึง300นะครับทั่วประเทศนะครับส่งทั่วประเทศนะครับผม แต่ละประเทศแต่ละพื้นที่ไม่เหมือนกันนะครับผมราคาค่าส่งนะครับแต่ละพื้นที่ไม่เหมือนกันนะ ดูครับดูต่อนะครับผม 2,990 บาทครับผม 2,990 บาทนะ ราคานี้นะครับผมอุ้ยไม่รู้จะอธิบายยังไงแล้วนะครับผมสวยมากดูดิครับผมสภาพใหม่ๆนะสวยมากเลยนะตกชิ้นแค่20 กว่าบาทต่อตัวเองนะตัวนี้ป้าย Noble นะครับผมตู้เพิ่งเข้าเมื่อวานเองนะสินค้าเพิ่งลงตู้เมื่อวานเองนะ สภาพสวยมากเลยตัวนี้เป็นเบอร์หนึ่งนะครับผมสภาพใหม่นะครับไม่ต้องพูดถึงนะครับผม มันอยู่ที่หัวอีกแล้วนะหัวออกมาเยอะแบบนี้นะลั่นนะครับผมกำไรเยอะอยู่แล้วครับผมขายง่ายๆต้นทุนน้อยนะ ต้นทุนมาน้อยนะ มาหมดนะครับผมงานแบรนด์งานกีฬานะงานแฟชั่นนะงานแบรนด์งานกีฬางานแฟชั่นมาหมดนะครับ งานแบรนด์นั้นยี่ห้องานกีฬาออกเยอะมากครับผมงานแบรนด์งานกีฬาออกตัวนี้แอนนะครับผม AND นะครับผมสายบาสนะครับตัวนั้นสายบาสนะแล้วใหม่ทุกตัวนะดูนะครับ ดูใหม่ทุกตัวนะใหม่ทุกตัวนะ นี่ครับให้ผมจะรีวิวให้ดูนะ
ถ้าใครอยากรับกระสอบที่สองให้รีวิวก็บอกนะคะเดี๋ยวเรารีวิวให้นะคะ
ตัวนี้โคลัมเบีย เห็นไหมโคลัมเบียเห็นไหม ใหม่ด้วยนะผมบอกให้สดๆเลยนะดูสีสดมากนะผมบอกให้สีสดมากเลยนะ โอ้โหดูสีเขียวปึ๊ดนะครับ ตัวนี้อย่างเท่ เท่มากเลยนะเหมือนกับทหารเลยนะ โอ้โหสวยมากครับผม 2,990 แต่ละตัวดีครับดูแต่ละตัวดีครับ นะดูนะแค่ 2,000 กว่าบาทเองนะกระสอบแค่ 2,990 นะตกเฉลี่ยแค่20 กว่าบาทต่อตัวนะดูดีครับแต่ละกระสอบนะดูนะ แต่ละตัวนะในกระสอบนะแต่ละตัวนะ สุดทั้งนั้นนะครับผมต้นทุนน้อยๆแล้วยังออกมาแบบนี้นะสภาพสวยนะแชมเปี้ยนนะตัวนี้นะแชมเปี้ยนนะ งานแบรนด์นั้นย่อเพียบเลยนะงานแชมเปี้ยนเยอะ
ขอบคุณค่ะคุณกาขอบคุณมากค่ะขอบคุณนะคะ
2,990 บาทเองนะครับผมกระสอบนี้ 2,990 บาทนะ ใหม่มากๆครับผมใหม่มากๆนะ โอ้ใหม่จริงๆเลยใหม่นะใหม่มากเลยนะ งานกีฬางานแบรนด์นะมาเพียบเลยนะตัวนี้นะ ตัวนี้ของโปโลนะโปโลนะเห็นปะโปโลยังมาดูนะโคลัมเบียนะโคลัมเบียนะโอ้โหดู
ยาฮ
โคลัมเบียเห็นปะ
ู
โอ้โหกระสอบนี้สวยจริงๆเลย เบอร์สายแพงนะ สายกีฬานะดูนะ ตกเฉลี่ยแค่20 กว่าบาทต่อตัวเองนะ20 กว่าบาทต่อตัวเองนะดูดิ ใหม่กิ๊บอะครับผมใหม่กิ๊บกิ๊บเลยครับเหมือนผ้าล้างสต๊อกมาจากห้างเลยนะเหมือนผมไปซื้อในช็อปมาเลยนะโอ้โหใหม่ขนาดนั้นเลยนะ ใหม่แบบไม่ผ่านน้ำมาเลยนะแต่ละตัวนะใหม่ไม่ผ่านน้ำมาเลยนะใครอยากรับกระสอบใหม่บอกได้นะครับผมกระสอบรีวิวตอนนี้ผมรีวิวให้ดูนะเพราะว่ากระสอบรีวิวนะครับผมโอ้โหครบหรือเปล่านะได้ครบทุกตัวบอกแค่นั้นแหละได้ครบทุกตัว สวยมากๆเลยครับผมได้รีวิวให้ดูด้วยนะครับเผื่อใครอยากรับกระสอบใหม่นะรีวิวให้ดูด้วยนะใครอยากรับกระสอบใหม่นะดูดิสวยมากใหม่ขนาดไหนดูดิโอ้โห
โอ้
ใหม่ยิ่งกว่าครับ
แบรนด์เยอะด้วยนะคะลูกค้าค่ะแบรนด์เยอะด้วยนะคะ
โคลัมเบียเอ่ยอาดิดาสเอ่ย
โอ้
ไนกี้เอ่ยโอ้มาเพียบนะ
โอ้ดูสภาพนะคะสภาพลูกค้า
โอ้สวยอย่างเท่ครับดูสวยมากๆครับผมสวยมากๆนะ เพิ่งเข้ามาเพิ่งลงจากตู้เมื่อวานเองนะ
ถ้าใครอยากให้รีวิวกระสอบที่สองก็บอกนะคะแจ็คเก็ตผ้าร่ม เดี๋ยวคนแก่วินเทจน้องคนแก่วินเทจรีวิวสวิตเตอร์คอกลมเหรอคะเดี๋ยวถ้าพี่มีเวลาทันพี่จะรีวิวให้นะคะ
ดูนะสวยมากเลยนะครับผมสีสดใหม่จริงๆผมบอกให้สีสดใหม่จริงๆ โอ้งานแบรนด์นั้นย่อเพียบเลยครับงานแบรนด์นั้นย่อเพียบเลยนะ 2,990 บาทเองนะกระสอบป้าย Noble นะครับผมกระสอบป้าย
โอ้ตัวนั้น
Noble นะโดยแถบโอ้โหสวยๆนะ 2,990 บาทครับอยากรับกระสอบใหม่บอกได้ครับผมอยากรับกระสอบใหม่บอกได้นะกระสอบที่ผมตัดอยู่ตอนนี้นะหมดแล้วนะตอนนี้ลูกค้ารับไปแล้วนะกระสอบที่ผมกำลังตัดอยู่นี้นะที่ผมรีวิวอยู่นะหมดแล้วนะที่ผมรีวิวอยู่นะลูกค้ารับไปแล้วนะ แต่อยากได้กระสอบใหม่บอกนะครับผมอยากได้กระสอบใหม่บอกนะครับผม มีค่าส่ง200ถึง300แล้วแต่ละพื้นที่แต่ละจังหวัดแต่ละภาคนะ วิวสันนะตัวนี้วิวสันนะสวยมากเลยครับผมสวยมากนะครับผม
และ คุณสาวภูไทยราคารวมส่งเหรอคะถ้าราคารวมส่งอยู่ที่ 3,150 จ้าคุณสาวภูไทย
ค่าส่งมันจะอยู่ที่200ถึง300นะแล้วแต่ละจังหวัดนะครับ ตัวนี้ฟีล่านะฟีล่านะ แล้วแต่ละจังหวัดนะครับผม เดี๋ยวทัก inbox มาอีกทีนะแล้วก็อธิบายว่าอยู่จังหวัดไหนนะครับผมอำเภอไหนนะครับภาคไหนนะ ค่าขนส่งจะแตกต่างกันนิดหน่อยครับผม200ถึง300เผื่อไว้ให้ครับอยู่ประมาณนี้ครับ
ไหมพรมมีไหมคะ
ตัวนี้เดียดอลลาร์ครับ
คุณสาวภูไทยมีค่ะแต่เป็นไหมพรมคริสต์มาสนะคะไหมพรมคริสต์มาสค่ะมีค่ะ
ตัวนี้ป้าย Noble ครับผม ตัวนี้โอ้โหออกมาสวยนะครับผมงานแบรนด์สวยๆเลยดูดีครับ กระสอบนี้นะครับผมป้าย Noble นะครับโอ้ตัวนี้กับโอ้โหอเวนเจอร์ครับ
โอ
โอ้โคตรเท่ค้รับผมกัปตันอเมริกาครับมาเวลนะอเวนเจอร์นะโอ้โหสายมาเวลก็ยังมาเลยสวยมากเลยครับ มาครบจริงๆกระสอบนะครับผมป้าย Noble นะมาครบจริงๆครับงานหัวออกเยอะสภาพใหม่กริบครับเบอร์หนึ่งเป็นแบบนี้นะครับเบอร์หนึ่งสวยๆแบบนี้แหละ เดี๋ยวผมรีวิวให้ดูนะผ่านไปก่อนนะครับผม ผ่านให้ดูนะผ่านให้ดูนะครับผมตัวนี้ก็อาดิดาสนะ อาดิดาสนะ โอ้โหอาดิดาสนะตัวนี้ขายผู้หญิงสวยมากเลย
ใช่ค่ะลั่นค่ะคุณกาของคุณกาลั่นค่ะ
สวยมากเลยสวยมากเลย
สวยมากเลยของคุณ
อาดิดาสแท้นะครับผมมาลิขสิทธิ์แท้นะ
ถ้าใครจะให้รีวิวกระสอบที่สองบอกนะคะ
2,990 ครับผม 2,990 นะครับผม แล้วก็ต่อใหม่นะครับผมอยากไปตัดลุ้นที่บ้านบอกได้ครับผมอยากตัดที่บ้านนะตัวนี้แบรนด์ Echo นะ Echo นะ สวยครับสวยนะสวยนะ 2,990 บาทเองนะครับผม 2,900 เฉลี่ยต่อตัวนะต่อชิ้นนะ20 กว่าบาทเองนะ
กระสอบนี้อย่างลั่นเลยค่ะถ้าใครอยากให้รีวิวกระสอบที่สองบอกนะคะเดี๋ยวเรารีวิวไว้นะคะ
ดูครับโอ้ยดูนะสวยมากใหม่มากครับผมเรื่องสวยๆทั้งนั้นนะครับผมไม่ใช่หัวออกอย่างเดียวนะ หางของสภาพของนี่ครับสภาพของแบบที่ว่าเราจะไปขายไปลองนะขายหางผ้าต่อนะโอ้โหยังสวยเลยนะไปขาย80ยังได้เลยยังขาย80ยังได้เลยนะ หัวผ้าไปขายทำราคากันอีกทีนะ100 150นะขายไม่กี่ตัวก็ได้ทุนคืนได้กำไรแล้วนะเห็นกำไรอย่างไวนะเห็นกำไรไวมากนะเห็นกำไรไวมากนะครับผมงานสวยๆแบบนี้นะเฮดนะตัวนี้เฮดนะโอ้โหเฮดสวยมากเลย
โอ
ป้ายห้อยด้วยนะ
้
2,990 นะต้นทุนมีแก๊ปนะ 2,990 20 กว่าบาทเองนะป้าย Noble น้ำหนัก 45 กิโลนะ
สวัสดีค่ะน้องสุภาวดีสวัสดีจ้าสวัสดีค่ะเพิ่งเจอกันเมื่อตะกี้
ครับผมสวัสดีครับ ใหม่มากๆครับใหม่มากๆนะรีบอกนะตัวนี้รีบอกนะมาทุกยี่ห้อเลยนะช็อปกีฬานะไม่ต้องไปถึงห้างเลยนะอยู่ในกระสอบนี้หมดแล้วนะครับผมมาอยู่ในกระสอบนี้หมดแล้วนะทุก
ไป
ไปไม่ต้องเดินให้เหนื่อยเลยนะตัวนี้วินเทจหน่อยนะ มาทุกกระสอบเลยนะครับทั้งกระสอบนี้มาแบบโอ้โห ทั้งกระสอบนะมาทุกช็อปทุกแบรนด์เลยนะครับผมมาทุกช็อปทุกแบรนด์เลยนะสายกีฬางานแบรนด์สายสเก็ตนะตัวนี้โคตรวินเทจอะวินเทจมากเลย นี่ครับผมดูนะครับผม
กระสอบนี้โคตรลั่นเลยจ้า
2,990 บาทนะครับผมกระสอบนี้ป้าย Noble ครับผมน้ำหนัก 45 กิโลตัวนี้เป็นงานเบอร์หนึ่งครับ
ถ้าใครจะให้รีวิวกระสอบที่สองก็เรารีวิวให้นะคะกระสอบนี้ลูกค้ารับแล้วนะคะคุณลูกค้า
หมดแล้วครับผมหมดแล้วนะหมดแล้วนะ หมดแล้วครับผมกระสอบนี้นะ แจ็คเก็ตซิปหน้านะครับผมแจ็คเก็ตซิปหน้าผ้านะครับจะเป็นรวมทุกชนิดนะครับผมน้ำหนัก 45 กิโลนะ100ถึง100 120 ตัวถึง 140 ตัวเฉลี่ยอยู่ที่ 20 กว่าบาทเองนะ 20 กว่าบาทนะครับผมต้นทุนน้อยครับแต่งานคุณภาพมากต้นทุนน้อยคุณภาพมากครับผมกระสอบที่รีวิวมีคนรับแล้วส่วนอยากได้กระสอบใหม่นะครับไปเอาที่บ้านนะอย่าไปลุ้นที่บ้านนะแจ้งมาได้ inbox เข้ามาได้ครับผมมีค่าขนส่งนิดหน่อยนะครับผมแจ้งมาอีกทีนะครับผมส่วนรายนี้ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ